มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กระชายขาวราคาพุ่งเท่าตัว บางวันไม่พอขายค่ะ วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 จากการสำรวจในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะคะ โดยที่ตลาดสดเทศบาลบ้านค่ายหมื่นแพ้ว แล้วก็ตลาดสดเทศบาลเมืองชัยภูมิ ตามแผงขายพืชผักนะคะ มีชาวบ้านที่มาจ่ายตลาดมาเลือกซื้อ หาหัวกระชายขาวหลายคนค่ะ นางสายสุนีอายุ 54 ปี แม่ค้าขายผักในตลาดสดเทศบาลเมืองชัยภูมิ กล่าวว่า กระชายช่วงนี้ขายดีมากๆ แทบไม่พอขาย มีการปรับเพิ่มราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องประมาณ 1 สัปดาห์ จากเดิมราคากิโลกรัมละ 80 บาท ตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาจนถึงปัจจุบัน ซื้อมาราคาขายส่งกิโลกรัมละ 140 บาท นำมาขายให้กับลูกค้ากิโลกรัมละ 160 บาท นางสายสุนีกล่าวต่อนะคะว่าอีกทั้งบางวันมีน้อยขาดตลาดและไม่พอขาย โดยแต่ละคนจะซื้ออย่างน้อยครึ่งกิโลกรัม ไปจนถึง 2 กิโลกรัม หรือบางคนซื้อถึง 5 กิโลกรัม โดยบอกว่าจะซื้อไปต้มเป็นน้ำกระชายต้มขายสมุนไพรไทยค่ะ หัวกระชายสดที่นำมาขายในช่วงนี้ขายดีมากๆนะคะ บางวันก็ไม่พอขาย แม้ว่ากระชายมีราคาที่แพงขึ้น แต่คนก็ยังคงซื้อ เพราะว่าโรคนี้อันตราย ใครๆเขาก็กลัว คนก็อยากจะป้องกันตัวเอง คาดว่าไม่เกิน 5 วันกระชายราคาจะพุ่งไปที่กิโลกรัมละ 150-200 บาท นางสายสุนีกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ